มาแล้วค่ะ แกงเขียวที่จริงใจ แกงไก่ที่จริงจัง <laughs> รอบนี้เอาจริง รอบนี้ก็ใช้พริกแกงแม่น้อยเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว เพราะว่าของแกอร่อยจัด ใส่น้ำกะทิเยอะหน่อย ตั้งไฟพอให้แตกมัน จากนั้นเราก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป โคเลโคเลให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นพอแตกมันได้ที่เราก็ใส่เนื้อไก่เข้าไป รอบนี้ใส่ทั้งปีกกลางเหรอใช่ไหม แล้วก็เนื้อกะว่าทั้งซดทั้งแทะกันเลยอะ ผัดพอไก่เริ่มสุก แล้วก็ไม่มีสีแดงแล้ว เราก็ใส่พระเอกของเราเข้าไป มะเขืออ่อน คือทำจากครั้งที่แล้วยังไม่หมดเลย ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ คือคลิปนี้ถ่ายต่อจากเมื่อวาน แต่ว่ากว่าจะลงก็อาจจะผ่านไปสามเดือนแล้ว พอมะเขือลงได้ที่เราก็ผัดๆให้เข้ากัน รอให้มะเขือกับไก่เนี่ยเขาสุกเต็มที่เนื้อเปื่อย แต่ว่าระหว่างทางแวะปรุงนิดหน่อยใส่น้ำปลาลงไปสักโซะหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกกระจึก ใส่หางกะทิหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ ให้พอท่วมรอจนสุก แล้วก็เติมใบโหระพาเพื่อกลิ่นหอมแล้วก็ความสวยงาม แต่ว่าใบโหระพาออกจะมอมๆหน่อยนะทุกคนมันอยู่มานานเกิน ใส่พริกแล้วเพื่อความสวยงามนิดนึงอะเริ่มงงอยู่ดีๆก็เสร็จแต่ว่าสวยจริง แตกมันสวยมากทุกคนน่ากินไหม แล้วชิมดูหน่อยคือไม่มั่นใจ สักหนึ่งโซะโอ้ยอร่อยพร้อมเสิร์ฟ จบ ปิ๊ง ทานได้ค่ะ